เฮงเนี่ยบอกได้เลยว่าปีขาน
ปีขานปีเสือนี่
เฮงนี่หมายถึงว่าสภาวะของดวงเฮงเนี่ยกรรมเก่าตามราวี
ครับ โอ
กรรมเก่าลงมาสนอง
้
ก็ไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปนะ
ครับอาจารย์
สมมติคนสั่งสมคุณงามความดีปีนี้แหละสำหรับปีของคุณนะ
ครับ อ๋อ
ใครทำความชั่วเนี่ยมันจะเปิดเผยปีนี้ก็ป
เอาเหรอีฮะ
ของคุณนะ
อ๋อเฮงนี่คือใครดีก็อาจจะดีปีนี้
ใช่ครับ
ใครชั่วก็ชั่ว
ใช่ครับ
อ๋ออยู่ที่บุญเก่าที่ทำมา
ใช่ครับรวมถึงสมมุติว่าคนเนี่ยบุญทำกรรมแต่งมา
ครับ ครับ
เหตุปัจจัยสร้างผลมานะครับอุ้ยได้เงินมาก้อนนึงอ่ะถูกหวยอ่ะถูกหวยแต่ป่วย
อืม ครับ อ่า
อย่างนี้ก็มี
อ๋อ
ทุกขลาภ
ทุกขลาภอ๋อ
ใช่ครับ อย่างสมมุติว่าโอ้ถูกหวยรวยเบอร์มาโอ้ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ครับ
นะครับจะเป็นต้องโอ้นั่นก็ป่วยคนนี้ก็ป่วยคนข้างเคียงต้องรับผิดชอบไปหมดเหลือมาอยู่แค่นี้
อ๋อ ได้เงินแล้วต้องเอาไปรักษาโอ้โหทุกขลาภจริง
ใช่ เนี่ยเกี่ยวกับกรรมล้วนๆเลย
อ๋อ โอ้โห
เกี่ยวกับกรรมที่ทำมาเงินทองบริสุทธิ์หรือเปล่า
ครับ ครับ
เงินได้มาจากเจตนาอย่างไรถ้าทำความดีเนี่ยคนที่อยู่ในสภาวะเฮงเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องกลัว นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากวันนี้ปัจจุบันนี้จนไปถึงปีหน้า
ครับ ครับอาจารย์
ถือว่าโอเคปีขาลเนี่ยต้องระมัดระวังตัวในการทำอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ครับผม
เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยหมั่นรักษาศีล
อ๋อ
รักษาศีลศีลจะคุ้มครองเราด้วยกายวาจาใจ
ครับ
ในการความคิดก็ดีให้เรารู้จักในการภาวนา
ครับอาจารย์
นะเป็นอะไรที่อยู่กับตัวเองเนี่ยได้ปลอดภัยที่สุดแล้ว